พี่กรณ์ฟังหยงดีๆนะ พี่มนที่อยู่กับเราตอนนี้
สแน็คแจ็คอร่อยกรอบมันสแน็คแจ็คขนมดีของคนดี
ไม่ใช่ตัวจริง
ฮะ ทนหน่อยนะ เฮ้ย มน สมเกียรติ ผมอยู่ไร่สมบูรณ์นะ แต่นี่น้ำป่ามันพัดทางขาดผมติดอยู่ในนี้ออกไม่ได้อ่ะ คุณแจ้งเจ้าที่ให้หน่อยนะ บอกเคลียร์ให้หน่อยขอด่วนเลยนะ โอเค
ฮัลโหลพี่กรณ์
ฮัลโหลหยงพี่เอง หยงมีอะไรหรือเปล่าเห็นโทรมาตั้งห้าสาย
พี่กรณ์ฟังหยงดีๆนะ พี่มนที่อยู่กับเราตอนนี้ไม่ใช่ตัวจริง
ฮะ
ผู้หญิงคนนั้นชื่อรสนา เป็นพี่สาวของเชฟรัฐ ที่พี่วินเคยไปหาที่บ้านตอนครั้งนั้นไงพี่ หยงส่งรูปไปให้พี่ดูในไลน์แล้วพี่รีบเปิดเร็ว
เมื่อกี้มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งตรงนี้ เขาไปไหนแล้วครับ
ที่ถามเนี่ยหมายถึงลูกสาวน้าเหรอคะ
น้ารู้จักพี่สาวผมเหรอ
อ้าวรัฐ
น้องรัต น้ามีธุระอะไรกับพี่ผม
อ๋อนี่คุณคือกมลการเหรอ